สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สาวน้อยใจสู้ กางร่มเรียนออนไลน์กลางแดด เพราะในบ้านไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับทำให้โรงเรียนต้องปิดเรียนเป็นกรณีพิเศษทำให้น้องวิว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนหัวหิน อายุ สิบแปด ปี ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สองห้าเก้า หมู่ที่ ห้า บ้านห้วยแร่ ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งบ้านของน้องวิวอยู่ห่างจากตัวเมืองหัวหินกว่า สามสิบ กิโลเมตร ถนนทางเข้าหมู่บ้านเป็นทางลูกรัง หมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ ใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ จึงทำให้การเรียนออนไลน์มีปัญหา เพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี น้องวิวจึงต้องหาสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยการไปนั่งเรียนตรงเชิงเขาห่างจากหมู่บ้าน หนึ่งร้อย เมตร เป็นที่โล่งมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตั้งโต๊ะญี่ปุ่นเพื่อวางแท็บเล็ตและหนังสือเรียน จากนั้นก็กางร่มแล้วก็เริ่มเรียนออนไลน์ ท่ามกลางแดดจ้าวันละสองรอบ คือรอบเช้าและรอบบ่าย เป็นประจำทุกวัน บางวันสัญญาณอินเทอร์เน็ตดี บางวันสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ติดขัดเป็นบางช่วง ไม่สามารถตอบโต้ในชั้นเรียนได้เหมือนเพื่อนนักเรียนคนอื่น หรือบางวันสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ล่มระหว่างเรียน ต้องลุ้นกันแบบวันต่อวัน ครูฝ่ายวิชาการโรงเรียนหัวหินกล่าวว่า น้องวิวตั้งใจเรียนมาก ได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด และเป็นนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียนเป็นอย่างดี ซึ่งน้องวิวอยากเป็นคุณหมอ พ่อแม่ก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ ด้านนายสุชาติปรีเปรม ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินกล่าวว่า สำหรับปัญหาด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตเบื้องต้นทราบว่ามีตัวขยายสัญญาณจำหน่าย ซึ่งขณะนี้ได้สั่งการให้ฝ่ายเทคโนโลยีตรวจสอบข้อมูลรายละเอียด ถ้าสามารถใช้งานได้จริง ทางโรงเรียนก็จะจัดหาให้สำหรับนักเรียนรายนี้ ถือเป็นพลังให้กับนักเรียนคนอื่น ชาวเน็ตเองก็ถามว่า นี่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงหรือ จริงๆต้องถามว่าทำไมเด็กต้องลำบากขนาดนี้ เพื่อที่จะเรียนหนังสือ คุณควรจะช่วยแก้ปัญหาสิ ไม่ใช่มาบอกชื่นชม บางคนก็บอกว่า ชื่นชมเด็กที่อุตส่าห์ใฝ่รู้ แต่สมเพชประเทศและคนบริหารที่พัฒนายังไงความเจริญไม่ทั่วถึง ทำให้เด็กมันลำบาก สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนออนไลน์ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ